เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 มกราคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีคุณเหมือนกับเครื่องผลิตเงินเพราะหาเงินได้ง่ายเรื่องของการงานการงานของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ดีคุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงหรือขยับขยายตำแหน่งโดยภาพรวมยังถือว่าเหนื่อยมากในตอนนี้แต่ก็จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่มีโอกาสขยับขยายความสัมพันธ์ไปอีกขั้นส่วนคนโสดตอนนี้มีโอกาสได้พบรักจากการทำงานหรือทำธุระบางอย่างสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินเจอรายจ่ายแบบรัวๆส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของการงานการงานของคุณจะประสบความสำเร็จซึ่งเป็นผลมาจากการทุ่มเทอย่างสุดกำลังถึงแม้งานจะเยอะและเหนื่อยมากแค่ไหนคุณก็จะต้องสู้คุณถึงจะได้รับความสำเร็จและค่าตอบแทนที่ดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์ค่อนข้างบอบบางพูดอะไรผิดหูนิดหน่อยก็อาจจะทะเลาะกันได้ส่วนคนโสดช่วงนี้งานรัดตัวจนไม่มีเวลาคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินอาจจะต้องหมดเงินไปกับการเสริมภาพลักษณ์ของตัวเองเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นแต่ถ้าค้าขายก็จะมีภาระมากขึ้นซึ่งยิ่งทำให้คุณเหนื่อยอีกตัวแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเริ่มอ่อนไหวกับความสัมพันธ์มีประเด็นอะไรนิดหน่อยก็เก็บมาคิด ส่วนคนโสดช่วงนี้ไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องของความรักครั้งใหม่เลยสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินการเงินหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆทำให้คุณชื่นใจแม้ว่าจำนวนเงินที่เข้ามาจะไม่มากสักเท่าไหร่แต่ทำให้คุณมีเงินไม่ขาดมือเรื่องของการงานดวงการงานของคุณเริ่มดีขึ้นงานเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นหลังจากที่ยุ่งหัวฟูมาสักพักใหญ่แต่ตอนนี้ก็เริ่มมองเห็นความสำเร็จมาแต่ไกลแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์เหมือนเพื่อนมากกว่าคู่รักส่วนคนโสดตอนนี้อยู่เงียบๆยังแม้ยังมีใครคุยอยู่สักคนแต่ก็ยังไม่ได้เลื่อนสถานะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินการเงินสงสัยต้องเปิดบัญชีธนาคารเพิ่มซะแล้วเพราะช่วงนี้การเงินของคุณมั่นคงและมีเงินเข้ามามากเรื่องของการงานการงานของคุณมีความเจริญก้าวหน้าค่อยๆเป็นค่อยๆไป หน้าที่การงานของคุณมั่นคงมากกว่าเดิม บางคนอาจจะรู้สึกว่าความก้าวหน้าช้าจัง แต่เรียกได้ว่าช้าแต่ชัวร์เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมักคอยสนับสนุนกันและกัน คอยให้คำปรึกษาซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคนแบบเงียบๆ ไม่เปิดเผยสถานะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน กราฟการเงินของคุณพุ่งพรวดทะลุเพดานไปเลย เงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทาง เรื่องของการงานความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด แถมยังมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอีกไม่ช้าไม่นานแล้ว ดวงของคุณจะดีมาก ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ปังไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักส่งเสริมกันเป็นอย่างดี ไม่ค่อยปล่อยมือในยามทุกข์ ส่วนคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยแบบคลายเหงา แต่ยังไม่ได้จริงจังอะไรสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน หากวางแผนจะใช้เงินก็ต้องชะลอไปก่อน เพราะรายจ่ายกำลังจะมาในอีกไม่ช้าไม่นานแล้ว เรื่องของการงานมีโอกาสได้รับมอบหมายงานยาก งานหิน ซึ่งคุณจะเหนื่อยมาก แต่ผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็มีเรื่องให้ขุ่นเคืองใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ส่วนคนโสดยังโสด เพราะคุณทุ่มเทให้กับงานมากกว่าเรื่องของความรัก ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ